ค่ะทุกคนเองนะคะวันนี้เราก็จะมา ตอบคำถาม Q and A กันนะคะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครถามมาบ้างนะคะตอนนี้หลังจากที่จบม สาม มาแล้วเนี่ยก็คือยังมีคำถามนะคะมาเรื่อยๆติดคำถามนั่นเองนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่า นี่นะคะ คิดถึงโรงเรียนไหมก็ก็คิดถึงโรงเรียนอยู่ค่ะแต่ว่าแบบ ไม่ค่อยได้ไปหาเนาะแต่ว่าก็คิดถึงโรงเรียนแบบ สุดๆค่ะแล้วก็แบบว่าคิดถึงมากๆค่ะปิดเทอมทำอะไรมากก็ช่วงนี้นะคะก็เรียนร้องเพลงแล้วก็ เพิ่ม
Gets kick.
เล่นโทรศัพท์ประมาณนี้แล้วก็ ขายของด้วยนะคะแล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็ถ่าย YouTube ด้วยค่ะนี่เลยนะคะวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างนะคะปี วันเกิดเมื่อเดือนมีนามีคนถามมานะคะก็ ก็สนุกมากๆค่ะก็ได้ กินหมูกระทะอย่างจุใจนะคะแล้วก็ได้ลำโพงอย่างสุขใจได้ไหม อย่างสุขใจนะคะก็ คำถามอีกคำถามนะคะ ที่ ที่แบบไม่อยากตอบอะ แต่ว่าต้องตอบนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนไหมก็คิดถึงค่ะแต่ก็แบบ ก็ยังคุยกันอยู่นะคะแต่ว่าก็คิดถึงมากๆแล้วก็ อยากจะบอกว่าก็ที่สุดก็ ยังอยู่ข้างๆเสมอ ประมาณนั้นนะคะ ย้ายโรงเรียนย้ายไปโรงเรียนไหน ก็ตอนนี้ม สี่ นะคะก็ย้ายมาอยู่วิทยาลัย อาชีวศึกษาสุโขทัยค่ะ อยากบอกอะไรในโรงเรียนที่อยู่สามปีไหมก็อยากบอกเพื่อนๆแล้วก็ครูนะคะดูก็อยากคิดถึงนะคะแล้วก็เป็น เป็นที่รักให้กับเพื่อนๆแล้วก็ครูเสมอนะคะ ก็ยัง จะอยู่ต่อเรื่อยๆค่ะ มีเวลาก็จะกลับไปหานะคะ ก็ เรียนสายอาชีพ สายอะไรนะคะเสือ มีคนถามเยอะมาก นี่อ่า มีคนถามมาเยอะมากนะคะสายเรียนสายอาชีพมันคือแบบ
Gets kick.
เรียนสายอาชีพนะคะ ก็หนูเรียนเป็นอาหารและโภชนาการนะคะ อายุสิบกี่ปีแล้วสิบหกปีนะคะ มีแฟนยังก็ยังไม่มี ยังไม่มีไม่มีใครจีบไง โสดอยู่นะคะ ประมาณนั้น คือคือที่ตั้งกล้องนี่หันสามารถหันได้นะคะ ก็คิดถึงโรงเรียนตอนประถม อนุบาลไหมก็คิดถึงมากๆค่ะแต่ก็อยากกลับไปหา โรงเรียนสองโรงเรียนนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีคนที่ถามติดคำถามมานะคะก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ของอาณาใหม่ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ายังไม่บอกนะคะแต่ว่าจะแต่งเองนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ คิม คิมงานก็นะคะ ถ้าใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ ใต้ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ด้วยนะคะ ไม่ว่าหนูจะอยู่ไหนแล้วก็ ยังมีคนคอย support อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่มาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครแบบ อยาก รู้เกี่ยวกับเรื่อง อยากรู้อะไรก็ถามมาคอมเมนต์ได้นะคะ ก็ฝากติดตามช่อง ช่องนะ channel ด้วยนะคะแล้วก็ ติดตาม ช่องยูทูบเอ้ย ติดตามติดตาม ไอ จี ของอนาด้วยนะคะชื่อว่า U N N A
Gets kick.
A I A เอ้ย A S I สองห้าสี่เจ็ดด้วยนะคะ เป็น หลักนะคะ อินสตาแกรมหลักนะคะ แล้วก็ TikTok ก็มีอยู่นะคะ จะมีผลงานให้ติดตามเรื่อยๆในช่อง YouTube นี่แหละ ค่ะแล้วก็ยังทำ YouTube เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมนะคะร้องเพลงก็ยังรับงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ของช่องของอนาด้วยนะคะวันนี้เอาไว้เท่านี้แหละเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรางานด้วยนะบ๊ายบาย